สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรายังอยู่ใน Question and Answer ปุจฉาวิสัชนานะครับ ที่เกี่ยวข้องกับบัญญัติข้อที่4คือการรักษาวันสะบาโต ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่พระเจ้าได้ทรงเน้นครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นเกี่ยวกับบัญญัติข้อที่4คำถามในหัวข้อที่62ได้ถามว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นเกี่ยวกับบัญญัติข้อที่4นั้นคืออะไร คำตอบครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นที่เกี่ยวข้องกับบัญญัติข้อที่4นั้น พระองค์ทรงเน้นเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญญัติข้อที่4ก็คือ 1. พระเจ้าทรงอนุญาตให้เรากระทำงานฝ่ายโลก6วัน 2. พระเจ้าทรงท้าทายเรา ในการรักษาตัวให้บริสุทธิ์ในวันที่7วันสะบาโต 3. พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในการรักษาวันสะบาโต และ 4. พระเจ้าทรงอวยพระพรวันสะบาโต พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการที่พระเจ้าได้ทรงตั้งวันสะบาโตและอวยพรวันสะบาโตนะครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่31นะครับ พระธรรมอพยพบทที่31ข้อที่15ถึงข้อที่17ครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จงทำงานแต่ในกำหนด6วัน แต่ในวันที่7เป็นวันสะบาโตเป็นวันหยุดพักสงบเป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเยโฮวาห์ ผู้ใดทำงานในวันสะบาโตนั้นผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษถึงตายเป็นแน่ เหตุฉะนี้ชนชาติอิสราเอล จงรักษาวันสะบาโตไว้คือถือวันสะบาโตตลอดชั่วอายุของเขา เป็นพันธสัญญาเนืองนิตย์ เป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับชนชาติอิสราเอลว่า ใน6วัน พระเยโฮวาห์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก แต่ในวันที่7พระองค์ได้ทรงงดการงานไว้ และได้ทรงหย่อนพระทัยในวันนั้น ขอให้เราที่จะ ร่วมใจกันนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้าก่อนนะครับ เชิญครับ
ในโลกนี้ประกอบไปด้วยมืดแห่งความบาปสว่างแห่งโลกคือพระเยซูพระองค์ทรงในโลกเหมือนแสงแดดส่องวับวาบสว่างแห่งโลกคือพระเยซู เชิญรับสว่างซึ่งส่องมาตรงแนวบัดนี้อรุณได้ส่องแสงพราวแพรว เมื่อก่อนตาบอดเดี๋ยวนี้ฉันเห็นแล้ว สว่างแห่งโลกคือพระ เยซู ผู้เชื่อในพระเยซูความมืดจะวางเว้นสว่างแห่งโลกคือพระเยซูประพฤติตามพระองค์จะได้เห็นทางชัดเจนสว่างแห่งโลกคือพระเยซู เชิญรับสว่างซึ่งส่องมาตรงแนวบัดนี้อรุณได้ส่องแสงพราวแพรว เมื่อก่อนตาบอดเดี๋ยวนี้ฉันเห็นแล้ว สว่างแห่งโลกคือพระเยซู ผู้อยู่ในความมืดตาของเขาก็มืดมัวสว่างแห่งโลกคือพระเยซูจงล้างตาตามรับสั่งจะเห็นสว่างทั่วสว่างแห่งโลกคือพระเยซู เชิญรับสว่างซึ่งส่องมาตรงแนวบัดนี้อรุณได้ส่องแสงพราวแพรว เมื่อก่อนตาบอดเดี๋ยวนี้ฉันเห็นแล้ว สว่างแห่งโลกคือพระเยซู ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องอยู่ในเมืองสวรรค์สว่างแห่งโลกคือพระเยซูพระองค์เป็นสว่างในเมืองบนที่งามครันสว่างแห่งโลกคือพระเยซู เชิญรับสว่างซึ่งส่องมาตรงแนวบัดนี้อรุณได้ส่องแสงพราวแพรว เมื่อก่อนตาบอดเดี๋ยวนี้ฉันเห็นแล้ว สว่างแห่งโลกคือพระเยซู
พี่น้องครับสิ่งที่พระเจ้าทรงเน้น มี4ประการตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับพระเจ้าอนุญาตให้เราทำงานฝ่ายโลก6วันนั่นเป็นประการหนึ่ง ประการ2ก็คือ พระเจ้าท้าทายเราเชิญชวนเรา ให้เรารักษาวันสะบาโต ให้ รักษาตัวให้บริสุทธิ์3ครับพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างในการรักษาวันสะบาโตและสุดท้าย4พระเจ้าทรงอวยพระพรวันสะบาโต พระเจ้าของพระเจ้าเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งครับปฐมกาลบทที่2ข้อที่3ครับ ปฐมกาลบทที่2ข้อที่3โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพระพรวันที่7และทรงตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์ เพราะในวันนั้น พระองค์ได้ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งพระเจ้าได้ทรงเนรมิตสร้างไว้แล้วนั้น พี่น้องครับ พระคัมภีร์อพยพ31และพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่2ข้อ3นั้น เราจะเห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของวันสะบาโต และความสำคัญอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนั้นจะต้องรักษาวันสะบาโต ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าการรักษาวันสะบาโตนั้นรักษาในแง่ของหลักการ นะครับ อาจจะไม่ต้องรักษา ในแง่ของตัวอักษร เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าตัวอักษรแล้วจะตรงกับวันเสาร์ครับ แต่ว่าวัน The Lord's Day ก็คือวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นคริสตจักรได้รักษาไว้ ก็คือใช้วันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันสะบาโตของคริสเตียน วันสะบาโตภาษาฮีบรูแปลว่าหยุดพักครับ และพระคัมภีร์อพยพบทที่31ข้อ17ได้บอกว่าแต่ในวันที่7พระองค์ได้ทรงงดการงานไว้และได้ทรงหย่อนพระทัยในวันนั้น การคำว่าหย่อนพระทัยก็คือ พระทัยของพระองค์นั้นก็รู้สึกสบายใจ พี่น้องครับ ถามว่าทำไมพระเจ้าจะต้องสบายใจในวันสะบาโตด้วย พี่น้องครับ ผมคิดว่ามีเหตุผลเดียว และเป็นเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มาก ก็คือพระองค์เอง ปรารถนาที่จะได้รับการสรรเสริญ การนมัสการจากประชากรของพระองค์ครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์ได้ทรงรับคำสรรเสริญและพระเกียรติ การถวายพระสิริ นมัสการของประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงพอพระทัยและโปรดปราน นี่คือความหมายของคำว่าหย่อนพระทัย นั่นแปลว่าโปรดปรานครับ พระเจ้า ของเรานั้นโปรดปรานที่จะอยู่กับลูกของพระองค์ พระเจ้าของเรานั้นมีความ ชื่นชมยินดีในพระทัยของพระองค์เมื่อลูกของพระองค์สรรเสริญพระองค์ พี่น้องครับ อย่าลืมครับว่าการหยุดพักจากการงานทั้งปวงฝ่ายโลก ที่เรากระทำใน6วัน และการทำเช่นนั้นเป็นการรักษาวันสะบาโตให้บริสุทธิ์ครับ เราจะต้องแยกวันบริสุทธิ์ไว้เพื่อพระเจ้า การหยุดพัก การที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้า เข้าใกล้ชิดกับพระเจ้า สรรเสริญรำลึกถึงพระคุณของพระเจ้า พูดคุยกับพระเจ้า ไม่ได้หมายถึงการพักโดยไม่ต้องทำสิ่งใดเลยก็คือการนอนหลับอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ พระเจ้าทรงสร้างโลก สรรพสิ่งใน6วันวันที่7พระเจ้าหยุดพัก แต่ในวันที่หยุดพักนั้นพระองค์ ทรงผดุงสรรพสิ่งให้ดำรงอยู่ด้วยฤทธิอำนาจของพระองค์ครับ ฉะนั้น คำว่าการงานและสันทนาการฝ่ายโลก ในคำถามนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นบาปครับ แต่หมายถึงภารกิจที่พระเจ้า ทรงประสงค์ให้คนของพระเจ้าทำใน6วัน ทำใน6วันครับ เพราะฉะนั้นงานและสันทนาการฝ่ายโลก ทำใน6วันให้เรียบร้อยครับ และน้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในวันสะบาโตก็คือให้หยุดพักจากการงานเหล่านั้น และการงานที่พระเจ้าประสงค์ให้เราทำในโลกนี้ ในที่สุดแล้วก็ต้องเลิกลากันไปครับ เพราะว่าโลกนี้เป็นที่พักชั่วคราวที่อาศัยไม่ถาวร เพราะเราถูกกำหนดไว้ครับ ว่ามีวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไป และมีการพิพากษารอคอยอยู่ครับ ลูกของพระเจ้า ไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษา ฉะนั้นเรา ไม่ได้มีหน้าที่ขึ้นตรงกับพระเจ้าแค่วันสะบาโตแต่อีก6วัน เราต้องทำงานที่พระเจ้ามอบหมายที่เกี่ยวกับโลก ให้จบ ดังนั้นเอง หน้าที่ของคริสเตียนประชากรของพระเจ้านั้น พี่น้องครับ เราจะต้องทำงานของเรา6วันให้ดี และ วันที่7นั้นเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด เพราะสิ่งต่างๆที่เราทำในวันที่7นั้นก็คือการถวายพระเจ้าครับ การหยุดพักจากการงานปกติ และก็มารับใช้พระเจ้า มาเข้าใกล้พระเจ้า มาพักในพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเปิดเผยให้เราทราบว่าต้องมีวันหนึ่งใน7วันครับที่พระเจ้ากำหนดไว้ ให้เราทำภารกิจที่แตกต่างออกไปจาก6วันที่มีอยู่ ซึ่งนั่นก็คือการนมัสการพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ เราต้องใช้วันที่7นี้เพื่อภารกิจนี้ครับ มีกรณียกเว้นอยู่ก็คือ บรรดาผู้รับใช้พระเจ้าที่ประกอบศาสนกิจ หรือบรรดา คนที่ จะต้องทำกิจเพื่อประทังชีพ และกิจเมตตา พี่น้องครับ ในวันต่อไปพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า ข้อยกเว้นเหล่านี้ คืออะไร ยกเว้นเรื่องของศาสนกิจยกเว้นเรื่องของกิจประทังชีพและ ยกเว้นเรื่องของกิจเมตตา แต่เราต้องยอมรับครับว่าความจริงใจ ต้องมีในการรักษาบัญญัติข้อนี้ครับ เพราะบัญญัติข้อนี้นั้นเป็นมาตรฐานสูงครับ ไม่มีมนุษย์คนใดที่จะสามารถรักษาวันสะบาโตได้อย่างสมบูรณ์แท้จริง นั่นคือ การเว้นแม้แต่การคิดคำพูด หรือการงานสันทนาการฝ่ายโลก และใน คำถามต่อๆไปเราจะได้เรียนรู้ครับ ว่า มนุษย์ที่ล้มลงในความบาป เพราะไม่สามารถที่จะรักษาบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ นอกจาก ไม่รักษาแล้วยังละเมิดพระบัญญัติอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน พี่น้องครับ บาปหนึ่งครับที่เราละเมิดอยู่ก็คือบาปที่เราไม่ได้รักษาวันสะบาโตอย่างสมบูรณ์ ฉะนั้น เรามีหน้าที่ต้องรายงานกับพระเจ้าครับขึ้นตรงกับพระเจ้า ที่เราจะ รักษาวันสะบาโตด้วยความภาคเพียรพยายาม ด้วยความหวังใจครับที่จะทำสิ่งเหล่านี้ด้วยการพึ่งพาพระเจ้าด้วยการพึ่งในพระคุณ ของพระองค์และความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ เราเองนั้นจะต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานพระคุณความรอดให้กับเราในองค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นทุกอย่าง จึงได้รับการอภัย แต่ขอให้เราตั้งใจครับ ตั้งใจและจริงใจในการที่เราจะรักษาวันสะบาโต อย่าหาข้ออ้างเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้ได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ เพื่อที่เราเองนั้นจะสามารถที่จะถ่ายทอด สอนลูกหลานของเรา และเมื่อเป็นเช่นนั้น ลูกหลานของเราก็จะรักษาวันสะบาโต จะ ยำเกรงพระเจ้า จะถวายเกียรติพระเจ้า จะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าต่อไป ดังเช่นพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ พี่น้องครับพระเจ้าอวยพรวันสะบาโต และพระเจ้าก็อวยพรคนที่รักษาวันสะบาโตด้วยครับ พวกเขา จะได้ขึ้นสูง อยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลก และพระเจ้าจะเลี้ยง พวกเขาก็คือพวกเรานี่แหละครับด้วยมรดกของยาโคบ เพราะว่าพระโอษฐ์ของพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว พระเจ้าอวยพรครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาพวกเราทุกคนนี่แหละเราจะสัตย์ซื่อในการรักษาวันสะบาโต อย่างจริงจัง ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระวจนะของพระเจ้าได้เตือนสติพวกเราทั้งหลาย ในการที่เราจะรักษาวันสะบาโต และการรักษาวันสะบาโตนั้นทำให้พระองค์ทรงพอพระทัย พระองค์ทรงชอบพระทัย พระองค์ทรงรับการสรรเสริญรับการถวายเกียรติ จากชีวิตจากปากจากความคิดจากคำพูดจากการกระทำของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตาให้ข้าพระองค์หลายทุกคนจะเริ่มต้น ที่จะรักษาวันสะบาโตอย่างจริงจัง และเพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาด ไม่กลายเป็นความบาป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาในการถ่ายทอด การรักษาวันสะบาโตให้กับลูกกับหลานต่อไป เพื่อที่ความเชื่อ อย่างนี้ จะสามารถที่จะทำให้ลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น จะดำรงอยู่ในความเชื่อความศรัทธาในพระองค์เจ้าต่อไปด้วย ลูกหลานของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระองค์ขอทรงโปรดปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษาเขาให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายให้พ้นจากคำสอนที่ผิด ให้พ้นจากโลกภายนอกที่คุกคาม ให้พ้นจากอันตรายจากมารซาตานทั้งหลาย ขอพระเจ้าได้อวยพระพรพวกข้าพระองค์หลายด้วยเถิด ด้วยพระคุณและความรักของพระองค์ กราบทูลอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน